นี่ค่ะ วันนี้ป้าแอนนามาเวนที่ถนนหลวงพ่อนะคะ เช้าเช้ามาทำไมมาหากาแฟสดดื่ม ถนนหลวงพ่อมีกาแฟสดด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ กาแฟสดไม่แพง นี่เลยให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ นี่เลยนี่เลย นี่เลย โอ้ยสะท้อนแสงหน่อย <laughs> ปืด ร้านรับคนละครึ่งด้วยนะคะ กาแฟสดพี่บุตรค่ะ พี่บุตรไม่เผยตัวเหรอคะ ไม่เผยตัว
เผยดีกว่า
อ๋อไม่เผยตัวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ดูเมนูนะคะ กาแฟสดราคาพิเศษ ใครจะคิดว่ามีนี่ ราคาพิเศษช่วงโควิด พี่เขาบอกช่วงนี้ค่ะ แต่รับรองอร่อยค่ะ ดื่มแล้วสดชื่นนี่เลยค่ะ เอสเพรสโซ่บลูเมาน์เทนกาแฟร้อน25 บาท นี่ เห็นไหม เมนูเย็นล่ะคะ เมนูเย็นเท่าไหร่คะ
เมนูเย็นก็แก้วเล็ก25แก้วใหญ่
25 35นะคะ นี่เลยค่ะ มีปั่นด้วยค่ะ ใครสนใจก็มาได้เลยนะคะ หัวมุมถนนหลวงพ่อค่ะ ติดกับร้านโกตีหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ กาแฟสดนะคะ นี่เลยค่ะ เช้าเช้าเติมความสดชื่นด้วยกาแฟสดก่อนนะคะ กาแฟสดอร่อยราคาประหยัดค่ะ ถูกคอถูกใจเชิญได้ที่ถนนหลวงพ่อนะคะ หัวมุมค่ะ หัวมุมถนนหลวงพ่อตัดกับถนนสุรินทร์นะคะ เข้ามานิดนึงประมาณ100 เมตรนะคะ นี่ค่ะโอ้ครีมม่าหายหมดแล้ว แต่ว่าความเข้มข้นยังมีอยู่นะคะ อันนี้คือกาแฟสด วันนี้